ในตัด ช่างบอมรังสิตนะครับท่อสูตรอ้วนอเงินบายช่างแอมโชพาว ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ Jumphol Channel ครับสนับสนุนโดยท่อสูตรอ้วนอเงิน วันนี้ผมมาพาเพื่อนๆมาดู ทีเด็ดทีเด็ดจากท่อสูตรอ้วนอเงินและก็รถคันไหนสเต็ปทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับที่นี่นะครับผมอยู่ที่แหม โรงงานใหม่ครับหน้าร้านนะครับ น้าอ้วนอเงินเพิ่มสินสามสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูครับว่าวันนี้มีทีเด็ดอะไรไหมชมแล้วมันจะเป็นยังไงโอ้ยบอกเลย ถ้าไม่เด็ดจริงผมไม่มาครับ พร้อมไหมไปถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันที่นี่เลยแอบอยู่ในนี้เอ๊ะโอเคไปลุย แทนแทนแทน นี่ครับคันนี้ครับที่เราจะมา นี่รุ่นอะไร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 ดูดูดูแต่ที่มันเด็ดกว่านั้น นับถอยหลังเลยครับสามสองหนึ่งปั๊บ โอ้ ยังนี่ ใส่ในตัดครับ โอ้โหนี่หัวซิ่งด้วย แน่นอนครับนี่คือยามาฮ่า มิโอ ไม่ใช่จากใครที่ไหนครับ จากเขาคนนี้ครับบอมรังสิตเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า แม่มาทำท่อถึง ร้านอ้วนอเงิน มันจะเป็นยังไง วะ หล่อจัด ของแท้ ไปดูกันก่อนครับนี่ครับมีโอตัวแรง โอ้โห หัวจัดเต็ม ระบบฟู บวกในตัด แม่ ออปชั่นครบ ดูครับแม่นี่ครับเบาะบอมรังสิต บอกเลยโคตรเฟี้ยว ไม่ธรรมดาครับนี่ครับเบาะจากบอมรังสิต ออปชั่นครบเดี๋ยวเปิดดูนี่ มาตึง บอกเลย รังสิตต้องสุด โอ้โห บอกเลยครับว่าไม่ธรรมดา เดี๋ยวมาดูครับว่าช่างแอมจะตีท่อสูตรไหนนะครับจากอ้วนอเงินให้กับรถคันนี้นะครับเดี๋ยวเราชมไปพร้อมๆกัน นี่ครับ ช่างแอม มือหนึ่งอ้วนอเงินครับ
ครับ
ดูการเชื่อมท่อไทเทครับ แม่ระดับโปรเลยนะไม่ธรรมดา
อืม
นี่ครับช่างแอมจัดให้
จัดให้ครับ
Facebook แอมโชว์พาวครับ
แอมชัวพาวครับ
<laughs> เมื่อไหร่เสร็จลูกพี่
เดี๋ยวเสร็จครับ
รออยู่นะจ๊ะ
ยี่สิบนาทีเสร็จ
เชื่อมสดๆถ่ายยาวๆดูนี่จะเสร็จจริงไหม
จริง
โอ้นี่อะไรอ่ะ
ฮะ
ปลายท่อ
ปลายท่อ
ปลายท่อบ้า <laughs> ใช่ เบลเลอร์เบลเลอร์เบลเลอร์เบล่าเดี๋ยวมาดูครับมันจะเป็นไง ดูการเดินลวดครับนี่ไม่ใช้ลวดเชื่อมเลยนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าเนียนจัด ดูรอยเชื่อมดูรอยเชื่อม โอ้โหครับรอยเชื่อม
แล้ว
ตอนนี้ นี่ทำอะไรเนี่ยประกอบปลายท่อ
ประกอบไส้ครับ
นี่ไส้ครับนี่ใครไม่เคยเห็นไส้รถซิ่งครับนี่
นี่ครับ
นี่ครับสูตรอ้วนอเงินครับดูไว้
โอ้งอเลย
นี่เป็นสูตรของทางร้านนะครับนี่ดูรูด้วย
ดูด้วย
โอ้โหใหญ่เบ้อเร่อบาลา ไม่ธรรมดาบอกแล้ว
โอ้
<laughs> ช่างแอมจัดให้ครับ พี่แอมไส้ต้องเป็นไทเทด้วยป่ะครับ
ไทเทด้วยครับ
วันนี้ไทเทยันไส้เลยเหรอ
ใช่ครับไทเททั้งหมดเลยครับ
โอ้
ไทเทหมดเลย
แม่ บอกเลยไม่ธรรมดา
ของเท
โอ้โหเป็นไงครับดู นิ่ง
ว้าว
พี่แอมทำอะไรเนี่ย
นี่ครับ ขึ้นทรงครับ
ขึ้นทรง
ขึ้นทรงครับ
คืออะไรคือเอามาลองดู
ใช่ครับนี่ขึ้นทรงเลย
โอ้โห มันไม่ใช่ท่อเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
ท่อ
โอ้โห
นี่ครับ
ตายตายตาย ใครเจอกันนี้ละตาย
ตาย
นี่ครับมาจากช่างบอมรังสิตครับไทเทเนียมทั้งใบดูแค่ท่อก็ร้องแล้วแม่เจ้า
แม่เจ้าเลยนะครับ นี่ครับ
นี่ก็เอาทรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เอาล่ะดูมาครับเวลาเชื่อมเสร็จแล้วมันจะอยู่ทรงไหน แต่แน่นอนแอมโจพาวคนเดิม
ไม่ เดี๋ยวแต้มให้ดูก่อนครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูส่ง
โอ้โห แอมทำไมไทเทเนียมเป็นสีเนี่ย
เออผมยังไม่ได้ burn ไฟครับ
อ๋อมันต้องไปทำให้มันเป็นสีอีก
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ครับไทเทเนียมดิบนะครับเป็นอย่างนี้ ดูช่างแอมขึ้นโอ้โหนี่มาท่านี้เลย
นี่ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวก็รู้
เป็นเดี๋ยวก็รู้เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ
โอ้โห ช่างใหญ่ผมตั้งใจมาก
นี่ครับมันจะเป็นรูปร่างเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
โอ้
นี่ครับ
อันนี้เชื่อมแล้ว
ยางยางอันนี้
อ๋อนี้แต้มไว้
ใช่ให้ดูทรงก่อนครับ
โอ้โห แม่นยังก็จับวาง
นี่ครับเป๊ะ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 
นี่ตรงตามที่เขาต้องการไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ของเท่
ของแท้เลยครับ
เดี๋ยวไปพี่ต่อเลย เอาให้มันเสร็จ
แล้วทีนี้ก็
แม่อย่างสวยเก็บงานต่อไปก็ทำอะไรครับเชื่อมเก็บงาน
เก็บงานเลย ใช่ครับ เชื่อมเก็บงานแล้วก็ burn ไฟเลยครับ
เอาวะไปนะไปไปไป
โอเค
ท่อทั้งหมดพอมาเชื่อมขึ้นทรงแล้วนะครับนี่เก็บรายละเอียดปั๊บแล้วก็มาตั้ง ก็จะมีประกอบด้วยทั้งหมดสามชิ้นนี่ครับ เดี๋ยวช่างแอม จะทำการ ประกอบทุกอย่างให้มันเสร็จนะครับพร้อมทั้ง burn ไฟมันเป็นสีทีนี้เรามาดูกันว่าท่อไทเทเนียมนี่ทำแล้วมันจะเป็นไงนะครับเอามาใส่กันนี้เหมือนเดิม นี่ครับอันนี้ไทเท ก่อนจะไปเชื่อมงานครั้งสุดท้ายครับจะต้องมีการขัดแล้วโอ้เป็นไง ขัดให้เอี่ยมเพื่อความสวยงาม ก็บอกแล้วไม่ง่ายไม่ง่ายเพราะฉะนั้น คุ้มครับคุ้มที่ต้องจ่ายครับ ตามราคาเลยครับมันทำยากครับ ขัดอย่างนี้เลยนะ ไม่ขัดนี่บอกเลยครับเวลาไทเทเนียมทำแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ มาทำ นี่ครับแต้มเก็บงานโอ้โหไม่ต้องใช้เครื่องหมุนด้วยเป็นไง ดูมือครับ
มันเล็กมันเล็ก
สุดยอด นี่ครับฝีดไม่ต้องครับฝีดมือบายช่างแอมโจพาว โอ้โหเนี่ยบอกงานงานกว่าจะเป็นท่อได้แต่ละใบครับ
ไม่ธรรมดาครับ
บอกเลยครับมันไม่ง่ายไง ฝีมือล้วนๆ
ตอนนี้มีออเดอร์ร้อยกว่าใบนะครับ
ออเดอร์เยอะซะด้วย
นี่จาน ใครดูหน้าอกให้ดู มันจะมีมิติอ่าชมพูม่วงอมทองครับ
นี่โอ้โหอย่างเฟี้ยว
อืมมีมิติใหม่ครับ
เหมือนง่าย
มันง่าย
สวยอ่ะ
ใครก็ทำได้
เฮ้ยใช่เหรอ
แต่แต่คือจะทำให้มันเนียนแบบเนี้ย
ต้อง
ต้อง
นิดนึง
ใช้ประสบ
ดูด้วยไม่งั้นแอมโชพาวไม่ยืนอยู่ไม่ยังเชื่อมอยู่ยันทุกวันนี้ <laughs> ต้องเขาคนเดียวแล้วนะครับไทเทเนียม
เออ
นี่ครับชิ้นงานดิบๆมันจะเป็นอย่างนี้ โอ้โหนี่ครับ อย่างจี๊ด นี่ไทเทเนียม พอเป่าไฟแล้วตัดกับรอยเชื่อมนี่บอกเลยว่า โอ้ยอย่างเฟี้ยวจัด
ออกอมชมพูอมทอง
อย่างเฟี้ยว ว้าอันนี้คอนี่ก็เสร็จแล้วดิ
เสร็จแล้วครับเปลี่ยนสปริงจบเลยครับ
โอ้ มา ไปลองใส่กันครับ ว่าจะจี๊ดแค่ไหน ไงพี่
อันนี้คือมันออกชมพูออกม่วงออกทองอ่ะ
อ๋อ
มันมีสามสีอยู่ในนี้
สามสี
ใช่สามสี
เวลาใช้งานมันก็จะเข้มของมันตามสภาพ
เข้มของมันเองตามสภาพเลยครับนี่ครับ
ไอ ของแท้
นี่ครับ
แอมโชพาว
เดี๋ยวมาเจอ
นี่ครับประกอบ ปลายท่อ เอ้าไม่ต้อง mark เลยเหรอ <coughs> โอ้โหเล่ไม่ mark เลยครับนี่ดู เจาะไปแล้วหนึ่งปาก อย่างนี้ก็ได้เหรอครับไม่ mark นี่ดูครับ แล้วก็มาใส่เพจ ใส่แถบเขาเรียกอะไรนะแถบรัดปลายท่อโอ้โหเป็นไง ดูดิมันจะพอดีไหม โอ้โห ประสบการณ์ล้วนๆครับนี่ พอดีเป๊ะ โอ้โห แล้วทีนี้อ้าว ใส่รูเลย ไม่ mark ด้วย นี่กระแทกไปก่อนทีนึง เฮ้ยแล้วมันจะตรงเหรอ ว่า ดู เอามาวะตรงกูก็ยอมอ่ะวะ เย็ด ทำเป็นเล่นไป พอดีเป๊ะ ว้านี่ครับของแท้ครับ โอ้โห คุ้มค่าจ้างครับเดือนเท่าไหร่เนี่ยคนเนี้ย นี่ทำงานเนี่ยกับแบบ ชั่วโมงละห้าร้อยไง โอ้โหของแท้งานไวครับ ที่เหลือเจาะตามสบายเลยครับปั๊บปั๊บปั๊บพอดีเป๊ะ แม่ของแท้ นี่ครับ ท่อสูตรอ้วนออกเงิน เอาละครับ โอ้โห จัดว่าเด็ด บอกเลย ตีดไปล่ะ ไม่ธรรมดา เล็งว่างไม่เล็งว่างครับ ออกมาตรงเป๊ะ ตามต้องการ บอกเลยว่าจ้าบครับประมาณนี้ โอ้โห สุดยอด ไปช่างแอมครับ ปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยแล้ว โอ้โห นี่ครับ บอกเลยว่า สุดยอดไปเลย ชอบจริงๆ ประมาณนี้ครับออกมาเป็นไงครับ เดี๋ยวเราว่าชมกัน อี พี ต่อไปนะครับ ผมจะพาไปนำเสนออะไรนะครับ วันนี้เราลากันด้วยมีโอไนตัส ช่างบอมรังสิตนะครับท่อสูตรอ้วนรองเงินบาย ช่างแอมโชพาว โอเค เจอกันครับ ว้าเปรี้ยว